โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟิบซี่สล็อตนะแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเว็บไซต์M979 คุณผู้ชมครับผมก็จะมาเล่นเป็นเกม Egypt Symbol นะครับ Symbol Egypt นี่แหละ ผมจะ bet สูงสุดเลยแล้วกันคุณผู้ชม900นะครับผมไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่มันเป็นเกมที่อยู่ใน PG มานานมากผมเห็นนานนานแล้วแต่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ เลยลองมาเปิดใจหน่อยแล้ว bet สุดเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับลองดูครับมันเป็นเกมยังไง ผมไม่อ่านนะว่ามันจะจ่ายยังไงบ้างผมไม่อยากอ่านนะครับเราจะไปลุ้นกันเอาเลยนะ คือถ้าคนมันจะแตกยังไงมันก็แตกนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะกับเกมนี้ไม่ได้มีใครขอนะแต่มันสะดุดตาผมมานานละนะ ขอลองหน่อยเหมือนจะต้องเก็บตัวหรือเปล่า คูณเพิ่มสูงสุดได้คูณ120อุ้ย อยากรู้นะว่าถ้าตัวมันมีแสงครบทุกตัวแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ขาดเยอะอยู่นะ มันมีวายมาตรงกลางเรื่อยๆเลยวะ เบ็ด900นี่ถือว่าไม่หนักนะสำหรับทุนที่เรามา ก็ชิลอยู่ คือต้องทำให้มันมีแสงครบทุกตัวหรือเปล่าถึงจะแบบได้อะไร ขาดอีก5ตัวเอ้าสวย อ๋อจะได้ลุ้นโอ้โหเยอะจ้าดตัวคูณเยอะจ้าด ผมรู้ละถ้ามันเต็มช่องนั้นก็จะได้ลุ้นตัวคูณก่อนแค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรมาก ใช่ปะ มันก็ไม่มี scatter อะดิ เนี่ยมีทั้งเฉียง ซ้ายขวาแล้วก็ ตรง แนวนอนนะครับ เข้าใจละ ถ้าได้พร้อมกันหมดจะเป็นยังไงวะ คูณต้องได้เยอะๆดิแม่งให้กูคูณ2กูตกใจเลยตะกี้ เนี่ยเราได้สุ่ม ปึ๊บ คนละเรื่อง แค่เนี้ยคือเกมนี้มีแค่นี้ใช่ปะ ก็ดู มันจะได้ออกเลย <laughs> อันนึง คือแค่นี้จริงๆว่ะก็คือแค่ หมุนให้มันเต็มแล้วก็ลุ้นตัวคูณแล้วแม่งให้คูณน้อย2รอบแล้วล่ะ เอาเงินกูเหลือ 74,000 แล้วนะนี่กูเบ็ดตั้ง900อ่ะแบบ ถ้ามันน้อยเกินมันก็ไม่โอเคครับ ดูดิ ถ้าเกมอย่างนี้แม่งโกงตัวคูณแน่นอนบอกเลย อ่ะคูณอีกรอบนึงครับมา5อย่างเงี้ย เอาได้คูณ2รอบ3อย่างเงี้ย ไม่ work อ่ะ ผมว่าไม่ work ว่ะจริง มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ดูก่อนถ้ามันผมว่าแต่ผมว่า ถ้ามันแบบได้ แบบทุกแถวพร้อมกันอ่ะพร้อมกันอ่ะน่าจะเฟี้ยวเลยเพราะว่าคูณรวมกันก็เยอะ และยิ่งได้ตัวแพงด้วยอย่างงี้นะน่าจะได้โอเคเลยแต่ว่ามันคงยากอ่ะ ที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นได้แค่สัก2ลายพร้อมกันก็โอเคแล้วนะที่จริงอ่ะ ไหนๆก็มาเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะลองเล่นให้สุดไปเลย อุ้ยตัวนี้แพงถ้าได้ตอนคูณดีๆก็ น่าจะโอเคอยู่นะ อ่ะสวย คือเอาง่ายๆต้องได้ตัวแพงด้วยตอนที่เราตัวแบบได้ขุมตัวคูณพอดีอะตัวแพงต้องมาพอดีอะ อันนั้นโอเคครับ แต่ถ้าได้แบบ ตัวหลักร้อยก็อาจจะลำบากหน่อย50,000แล้วนะทะลึ่ง อันนี้ได้ตัวถูก คูณ10ก็ 5,000 นี่หว่ามันไม่ได้หนักเนี่ยผมบอกแล้วมันไม่ได้หนัก ยังไงละบานี่ยังไงละบานี่ อุ้ยเหลือ30,000แล้ว โอ้โหยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หนักๆหน่วงๆไม่มีเลยเหรอ ต้องการไอ้ตัวนี้ตอนเนี้ย โอ้แล้วแบบไหลเลยดูดีโอ้โหโอ้โหนี่ได้2ลาย ตัว 1,500 ด้วยคูณ30มึงมา คูณ10รวมเป็น13ก็แค่เนี้ย 19,000กูบอกเลย ไม่ได้ไปไหนอะเกมเนี้ย ยากว่ะถึงว่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับคนดู ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆครับว่ะ ไหนๆก็หลงเข้ามาแล้วนะก็เล่นให้มันหมดซะ <laughs> หาทางออกไม่เจอเลย กูหาทางออกที่จะได้กำไรไม่ได้เลยเกมเนี้ย มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆครับ หรือใครเคยเล่นแล้วแตกลองบอกผมดิว่ามันจะแตกได้ยังไงบ้าง ต้องโชคดีมากเลยดีถ้างั้นอะใช่ปะ คือแบบต้องได้แบบสามลายพร้อมกันอะ3คูณพร้อมกันอะ อันนั้นน่าจะโอเคแต่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกมั้ง คูณ10ก็ได้แค่ 3,000 อย่างเงี้ยนี่กูเบ็ด900เลยนะเว้ย เอาตัวอื่นก่อนอย่าเพิ่งได้ตัวเป็ดทองได้ปะ ให้แบบตัวอื่นมันแบบเหลือตัวเดียวเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพร้อมกันเลยได้พร้อมกันเลยอย่างเงี้ย อุ้ยแต่เงินเราจะหมดแล้วโอ้โห เป็นเกมที่เล่นแล้วมืดมิดมืดมัวมัวหมอง คูณอย่างน้อยอ่ะ ตลกว่ะเกมเนี้ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีเซอร์ไพรส์ motherfucker อะไรสักอย่าง ไหนใครเคยเล่นลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะว่ามันมีอะไรดีนะครับ หรือว่ามันก็เกลืออย่างเนี่ยอันเนี้ยตัวแพงคือถ้าเราได้ตอนที่คูณก็ยังแบบ อาจจะได้ลุ้นอยู่ถ้าได้ตัวแพงพอดีอ่ะ นี่1,500คูณ30ดิมึงโอ้ ได้1,500คูณ10กูยังเคืองเลยจริงๆให้กูคูณ5อีก ก็น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมครับไม่รอดครับคุณผู้ชม กูไม่แปลกเลยที่ไม่มีใครเล่นมึงอ่ะไม่แปลกใจเลยนะก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับไม่กลับแล้วไม่กลับมาเล่นแล้วด้วย ไม่ไหวว่ะเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรน่าหวือหวาน่าพิศวงน่าตื่นเต้น จริงๆครับนะไปเจอกัน